ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมาแกล้งคนด้วยการกด รีเบิร์ด บ้าน ซึ่งตัวเหล่านี้ก็จะเป็นผู้เสียสละให้เราในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาฉลามไว้ให้เต็มบ้านเลย จากบ้านหลังนี้ก่อนเลย คือหาง่ายมากนะครับช่วงนี้เพราะว่าเป็นอีเวนต์ตกปลานะทุกคนเอามาก่อนหนึ่งตัว ตัวที่สอง ตัวที่สามจะได้หรือเปล่าทุกคน ร้อยได้มาสามตัวแล้วทุกคนน่าจะพอแล้วล่ะ แล้วก็ใครที่ต้องการตัว brainrot เนี่ยสามารถมาดูได้ที่ร้านมาแอคนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่เราได้มาแล้วทุกคน ผมตกปลาเพิ่มเลยนะครับ ได้มาเยอะเลย เรียบร้อยนะครับ เราย้ายตัวละครเสร็จแล้ว นี่นะครับ ตามนี้เลย ตัวละครที่จะสละชีพในวันนี้ ฉลามเต็มบ้านอ่ะ เอาแล้ว มันแย่งกันอยู่ตัวเดียวแสดงว่ามันมันตัวไม่ค่อยดีใช่ไหมทุกคน เพราะเราต้องหาตัวที่มันดีกว่านี้มาว่ะ เดี๋ยวเรารอบ้านเปิดแล้วก็ทำการ รีเบิร์ด นะ ยกตัวอื่นดีมีตั้งหลายตัว เริ่มยกไปแล้วทุกคน นี่ หมดบ้าน <laughs> เพราะว่าคลิปหน้าเราต้องหาตัวแบบระดับ สิบ เอ็ม ขึ้นนะทุกคน